ต้องโทษใครระวังไหม โทษใครไม่ได้ลูกถ้าด่าด่าทั้งทีมค่ะเพราะเราทำงานกันเป็นทีมนะลูกนะแต่เราไม่ด่าใครเรามีแต่ชมเชยนะคะ อ้าวไปไหนแล้วล่ะ นายทวารขยับได้เข้ามาหน่อยเออหน้าตาก็หล่อเหลาโชว์หน่อยสิลูก ถัดมาค่ะ เด็กชายเมธาสิทธิ์ทองวิจิตรค่ะ ภูริพัฒน์ไปยังเมื่อกี้ ไปแล้วนะเออ เด็กชายคุณานนท์เนตรชุมค่ะหนึ่งทับสามค่ะ โอ้หนึ่งทับสามเยอะนะเนี่ยเด็กชายจิรภพเทียนชาติสกุลค่ะ อ่าโอ้นี่ไหว้สวยสุดยอดมากเฮ้ยขนลุกเลยเมื่อกี้ เออเด็กชายปัญญวัฒน์วรพุทธค่ะหนึ่งทับสามค่ะ เด็กชายวรินทร์หมักตาเล็กค่ะหนึ่งทับสามค่ะ ได้เรียนไหมเนี่ยหนึ่งทับสามเนี่ย ยกห้องไปแข่งบอลเหรอ เด็กชายหัสการนรมานค่ะหนึ่งทับสามค่ะ ยังมีอีกคนด้วยหนึ่งทับสามเด็กชายภัทรพลชุมนวลค่ะหนึ่งทับสามค่ะ เออ อันนี้เอาแขนไปทิ้งหนึ่งทับสามเอาขออนุญาตนะคะคุณครูมหนึ่งทับสองค่ะยกมือค่ะ ติดภารกิจ ไหนคะ คนหล่อๆเหรอคะใส่แว่นใช่ไหมคุณครูสุรพงษ์ที่ประภัยนะคะฝากลูกๆด้วยนะคะแล้วก็มหนึ่งทับสามค่ะมหนึ่งทับสามอ่าคุณครูชื่ออะไรนะลูก คุณครูอำนวยกระซิบครูจำไม่ได้ครูขออภัยนะคะเนื่องจากว่าแก่แล้วแก่เลยนะคะอ่าน่ารักมากนะคะมีแต่ทีมนักกีฬาทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถัดไปค่ะเด็กชายธนิสรศรีเตชะค่ะหนึ่งทับสี่ค่ะ หนึ่งทับสี่มามีมาหนึ่งคนคุณครูมหนึ่งทับสี่ค่ะขออนุญาตยกมือค่ะอ่าคุณครูมานิตาคนสวยน้อยกว่าครูจิรดานะคะ อ่า ถัดมาค่ะเด็กชายธนกรนะคะรามาคมค่ะมหนึ่งทับห้าค่ะ อ่า ถัดมาค่ะเด็กชายมุกตีค่ะวรรณวิจิตรค่ะมหนึ่งทับเจ็ด โอ้โหนี่หล่อมากๆจริงๆเลยนะคะอีกคนนึงค่ะหนึ่งทับเจ็ดเด็กชายธนชัยนาคนาวาค่ะ ข้างหน้าเลยลูกข้างหน้าหน่อยเข้าใหม่เข้าใหม่ไปข้างหน้าหน่อยครูจี้ยืนบังเมื่อกี้สวัสดีครับเออ ครูจี้เพิ่งเจอคนที่ตัวเล็กกว่าครูจี้ก็คราวนี้แหละนะคะ เพราะทุกทีแล้วนักเรียนมาหาครูก็จะยืนคุยประมาณนี้ นะลูกนะอ่ะมีหลงมาสองคนนะคะสำหรับมสองนะคะแต่อายุไม่เกินอายุสิบสามปีนะคะนั่นก็คือเด็กชายธนโชติเครือสมบัติมสองทับสี่ คุณครูที่ปรึกษายกมือค่ะ สองทับสี่ค่ะครูที่ปรึกษายกมืออ่าครูนกวิไลพรนะคะกับครูจิรดาสีขาวนะคะคนสวยที่อยู่ตรงนี้นะคะนานๆจะมีเรื่องดีๆให้สองทับสี่ได้ดีใจนะคะเอออ่ะอีกคนหนึ่งนะคะ เด็กชายวชิรวิทย์สุขเกษมค่ะปสองทับห้าค่ะ ไหนลูก คุณครูที่ปรึกษาค่ะปสองทับห้าค่ะยกมือค่ะ ใครนะคะ ครูอุ๋มไหมคะ อ๋อน่ารักมากนะคะเมื่อกี้หนึ่งทับเจ็ดครูยังไม่เห็นคุณครูเนาะขออนุญาตนะคะมหนึ่งทับเจ็ดคุณครูที่ปรึกษาค่ะ อ่า สองท่านนะคะคุณครูอ่านั่นน่ะลูกครูจำชื่อไม่ได้ คุณครูดินเนตนะคะกับคุณครูที่มาใหม่การงานเนาะเออขอบคุณคุณครูนะคะเนี่ยลูกฝากนะคะอ้าวแล้วนั่นใครแล้วนั่นน่ะ ใครเนี่ยอ่ะอันนี้ที่เห็นที่ยืนตัวกลมๆดากเด้งๆอยู่ข้างล่าง เออเอ้ย เขาเป็นเป็นอะไรนะลูก เป็นอะไรนะ กัปตันเออเขาเป็นกัปตันทีมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กชายธีรพัฒน์โชคเฟื่องขวดค่ะ เออ อ่ะอันนี้เป็นกัปตันทีมนะคะที่ดูแลเพื่อนๆคอยกระตุ้นเพื่อนในทีมนะคะเวลาแข่งให้เล่นอยู่ในเกมนะคะและถ้วยที่เห็นอยู่เป็นถ้วยรางวัลรองชนะเลิศนะคะเนื่องจากว่าในแมตช์สุดท้ายเนี่ยเราเล่นในเกมเราเสมอเขาอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ทำการยิงลูกโทษแล้วเราก็ได้จุดโทษไปนะคะก็ไม่เป็นไรวันนี้ได้ถ้วยมาได้รางวัลระดับอันดับสองมานะคะโดยทีมที่แข่งขันก็จะมีทีมจากประเทศปากีสถานนะคะไต้หวันแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะที่เข้ามาแข่งส่วนของไทยเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะคะที่เป็นตัวแทนประเทศไปทำการแข่งขันในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งทีมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เชิญ